ชาโลแล้วอัลเตอร์เจในห้าสี่สามสองหนึ่งนเวชาโลอัลเตอร์เจลงมา
สวย
สวยมากเหยียบเลยเหยียบพาร์ทมาเหยียบพาร์ทมาเหยียบพาร์ทมาเลยเหยียบพาร์ทมาเลยเหยียบพาร์ทมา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 พูดิเฟนเลยเหยียบพาร์ทมาพูดิเฟนเลยเหยียบพาร์ทมาเหยียบพาร์ทมาเหยียบพาร์ทมาพูดิเฟนเลยเออเหยียบพาร์ทมาเหยียบพาร์ทมาพาร์ทไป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 เราเล่นดีแล้วพาร์ทไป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 
ได้ได้
เออเฮลเจมีเฟกป่ะเฮลเจมีเฟกป่ะเฮลเจมีเฟกป่ะเฮลเจเฮลเจเฟกหน่อยเฮลเจเฟกหน่อยเฟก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 เฮลเจเฟกหน่อยเฟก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 
รับรับมันบอมันบอมันบอ
โอเคโอเครอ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 ผมเฟกครับผมเฟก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 รอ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 ลุกโอเคโอเคโอเคลุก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 เรียกเราเราชะโลเราในห้าสี่สามสองหนึ่งชะโลเรามาชะโลเรามาไม่ตายดิเออแค่แหละเฮียปัญญาอ่อนรอรอโฮโชไว้โฮโชไว้โฮโชกโฮไว้อยู่โฮโชกไว้อยู่เตรียมรับโฮโชกไว้อยู่โฮโชกโฮโชกไว้อยู่เตรียมรับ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 เฟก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 นอเวมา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 นอเวมสวอปเลยยาข้างยาข้างสวิตยาข้างสวิตเหยียบมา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 รับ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 ผมเฟกก่อนเฟกผมเฟกสวิตผมเฟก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 ว่าเฟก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 อันนี้เฟกอันนี้เฟกไม่มีอะไรรู้รู้ต้องเฮเฮลเจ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 อยู่ไหนเฮลเจอยู่ไหนเฮลเจไหนตรงน็อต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 เฮลเจในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตเฮลเจลงมาน็อตเฮลเจลงมาสวยมากสวยมากเลยเหยียบสวิตมาพุเจสวิตผู้ชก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 ผู้ชกไปผู้ชกไป
ผ่านชกไปฟูได้ผ่านชกไปเลย
ฟูดีเฟนผ่านชกฟูดีเฟนผ่านชกไปสวิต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 พาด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 ไปพาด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 พาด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 มีเกียรติยังเลยรับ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 มีเกียรติยัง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 รู้รู้เสาอีสวิตหน้าโชว์ในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาอีหน้าโชว์ลงมาเสาอีหน้าโชว์ลงมาเสาอีหน้าโชว์ลงมาในตรงหัวมันหัวลงมา พูดมาพูดมามาเสาอีมาเสาอีมาเสาอีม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 า
ซ้ายด้วยแทง
มาอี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 แทงหยุดไว้แทงหยุดไว้มาอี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 อีเรื่อยอีเรื่อยอีไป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 มาเจเกียรมาเกียรอีมาอีอี
ไม่ทัน
มาอีมา
ไม่ทันไม่ทัน
อีมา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 เตรียมรับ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 อีมาอีมาอีมาน็อตอีน็อตอีน็อตอีขึ้นชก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 
น็อตอีขึ้นชกน็อตอีขึ้น
น็อตอีน็อตอีน็อตอีพาชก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 พาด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 
ลุกมาลุก
พาดไปพาดไปพาดไปโอเคพาดไปพาดไป
มันเก็บ
ชาโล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 สเวทผมในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลสเวทมาชาโลสเวทมาสวยมากสวยมากเลยขึ้นนอตอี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 ไปนอตอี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 ไป
เขาเริ่มอยู่เราเขาเริ่มอยู่เราเนี่ย
โอเคนอตอีไปนอตอีไปเรื่อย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 มาสตาร์ทโชกอยู่มาสตาร์ทโชกอยู่นอตอีไปเรื่อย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 เตรียมรับเตรียมรับนอตอีพาโชกมาพาโชกพาโชกพาโชกแล้วโฮโชกพาโชกแล้วโฮโชกนี้ไว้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 เตรียมรับเตรียมรับโฮโชกเตรียมโฮไว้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 มีเกียรติยังมีเกียรติแล้วมีเกียรติยังผมเฟกนะผมเฟกนะรอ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 ผมเฟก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 ระวัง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 ผมรู้แล้วรู้เสาเวสเสาเวสเสาเวสต้องชกรู้รู้เวสเวสต้องชกในห้าสี่สามสองหนึ่งเวสต้องชกมาเวสต้องชกมา ขึ้นอีทมา not eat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  เล่น not eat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  not eat นะ not eat ฮัลโหล not eat รับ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  not eat ไป not eat ไป not eat ไป not eat มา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  not eat demon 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 eat มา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 ลุกเวทลุกเวทผม fake ผม fake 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 fake
อยู่บอล
fake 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 รอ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 ลุกเวทเราลุกเวทเราต้อง eat ลุกเวทเราต้อง eat ได้ห้าสี่สามสองหนึ่งเราต้อง eat มาแล้วเราต้อง eat มาแล้วเราต้อง eat มา กลับ east มากลับ east มากลับ east มาเลยกลับ east บออีเลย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 ผมกลางจูมกลางจูมกลางจูมอีมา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 เลยอีมาอีมาอีมาอีไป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 เลยอีไปเลยอีไปเลยอีไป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 
โอเคทำไหม
เราเรา
อีไป fake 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 โอทีทำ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  รอรอรอลูกลูกเตรียมเตรียมรับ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 ของจริงจริงลูกเต้าเวทผมในห้าสี่สามสองหนึ่งตะเวทผลมาตะเวทผลมาตะเวทผลมา ขึ้นน็อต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 น็อตน็อตตรงน็อตตรงน็อตตรงรับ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 น็อตตรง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 ตรงน็อตตรงตรงน็อตตรงไปเรื่อยน็อตตรงไปเรื่อยน็อตตรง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 เตรียมรับอัตเตอร์จีระวังระวังระวังอัตเตอร์จีระวังอัตเตอร์จีรอรอรอน็อตตรงตรงน็อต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 ตรงไปเรื่อยน็อตตรงไปเรื่อยน็อตตรงไปเรื่อยลุกลั่นลุกละ
อยู่หน้า
เออเดี๋ยวผม fake ก่อน fake ก่อนผม fake ก่อน fake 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 ผม fake fake ผม fake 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 รอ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 ลุกเวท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 ต้องแฮนไปต้องแฮนไปต้องแฮนห้าสี่สามสองหนึ่งไปต้องแฮนลงมาไปต้องแฮนลงมา โอ้ยตายหน่อยดิน็อตไปน็อตอีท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 เอาให้ตายให้ตายสวยน็อตอีทไปน็อตอีทไปน็อตอีทไป
พมาน้ำหมดพมาน้ำหมด
น็อตอีทไปน็อตอีทไปเรื่อยน็อตอีทไปเรื่อยผมกลางจูน็อตอีทไปเรื่อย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 
ฮิจูฮิจูฮิจู
น็อตอีทไปเรื่อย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 น็อตอีทไปน็อตอีทไปน็อตอีทไปผม fake ก่อน fake ทเวฟ fake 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 ไม่ได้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 รอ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 นอตเวทนอตเวทผมในห้า สี่สามสองหนึ่งนอตเวทผมมานอตเวทผมมา ขึ้นนอตเวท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 ขึ้นนอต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 นอตตรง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 ไปเรื่อยนอตตรงไปเรื่อยนอตตรงไปเรื่อย fake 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 นอตตรงนอตตรงตรงนอตตรงนอตตรงนอตตรงตรงนอตตรงนอตไปเรื่อยนอตไปเรื่อยนอตไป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 เรื่อยนอตไปเรื่อยนอตไปเรื่อยรอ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 เกมเกียร์สวนนี่เกียร์สวนทเวทห้าสี่สามสองหนึ่งสวิตผมแล้วสวิตผมเลยลงมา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 แล้วขึ้นนอตเวทขึ้นนอตเวทขึ้นนอตเวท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 มานอตเวทมานอตเวท
นอตเวท
นอตเวทไปเรื่อยนอตเวทไปนอตเวทไปนอตเวทไปนอตเวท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 มานอตเวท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 ไม่เล่นนอตเวทไม่เล่นนอตเวทไม่เล่นนอตเวทไปนอตเวทไปนอตเวทไปเตรียมรับเตรียมรับเตรียมรับนอตเวทไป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  แล้วรับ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 ของจริงของจริงจริงรับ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 สวยสวยรับนอตเวทมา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 ผม fake ผม fake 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 รอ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 ลูกอีลูกอีอีผมอีผมได้ห้าสี่สามสองหนึ่งเซาอีผมมาเซาอีผมมาเซาอีผมมา แล้วขึ้นนอตอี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 ไปเล่นนอตอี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 ไปนอตอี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 ไป
มาน้ำหมดแล้ว
น้ำหมดอ่ะ
นอตอีไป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 เลื่อนนอตอีไปเล่นนอตอีไปเลื่อนนอตอีไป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 มีกี่ยังมีกี่ยังนอตอีไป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 เล่นนอตอี